เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับ ผมในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะเฮาก็ได้เฮคือเก่านะครับเนาะได้เฮคือเก่านะครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับเฮาจับตัวเด่นนะครับ เราจับตัวเด่นก็คือเราเอาเฉพาะตัวเด่นก็คือ6กับ9นะครับ เราเอาเฉพาะตัวเด่น6กับ9นะครับ6กับ9นี่นะครับเนาะ มันมีแต่65มันไม่มี56อ่ะอาจจะเป็นวัดจักหน่อยนะครับเพื่อนเนาะ มันมีแต่65มันไม่มี56นะครับ ตัวนี้คือเขาจับตัวเด่นนะครับ ตัวไหนที่มี6กับ9นะครับ6กับ9เขาก็จับเอานะครับตัวนี้ ตัวไหนที่มี6กับ9นะครับเขาจับบ่เบิดนะครับ คือเอาเฉพาะตัวเด่นนะครับเนาะแต่ว่า step ที่เขาเอานะครับเนาะ step ที่เราเอาก็คือนะครับ เราก็จะเอาไปที่27คู่นะครับนะ27คู่ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ นี่นะครับที่เขาจับเป็นเพื่อนที่แรกเนาะอันนี้ก็คือเอาเลขทั้งหมดใน5ตัวนี่1 6 7 9 8นะครับ ก็เข้าไปที่คู่73นะครับ เข้าที่คู่73นะครับ นะครับเนาะสำหรับในงวดต่อไปนะครับเนาะในงวดต่อไปเนี่ยเฮาสิบ่เอาเลข2อันนี้มาชนกันนะครับ เลข2อันนี้จะไม่ชนกันก็คือจับ step นี้ไปแล้วแล้วจะค่อยเอา step นี้มาจับนะครับ จับเอา step นี้ก่อนนะครับ เป็นตัวเด่นแล้วค่อยเอา step นี้มาจับตัวเด่นอีกรอบหนึ่งบ่เอาเลขมาชนกันนะครับถ้าเอาเลขมาชนกันนะครับ มันไม่มานะครับ ชน1ไม่มามา3นะครับ มา3เอาเพื่อนเพื่อนอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆนะครับ ตอนนี้เป็นหวัดนะครับ เป็นหวัดกินแล้วนะครับ เอาไปที่คู่73นะครับ แต่ว่าตัวเขาแต้มสีส้มๆนี่มีอยู่21คู่นะครับ21คู่นะครับ แต้มสีส้มๆนี่นะครับ21คู่ นะครับ แต่ว่านะครับ ก็คือ เขาแต้มเขาเอาเลขทั้งสองอันนี้ร่วมกัน แต่ว่าถ้าเขาเอาถึงแต่ step นี้จะได้18คู่นะครับ18คู่นะครับ18คู่นะครับนี่นะครับเนาะ นะครับ มันจะมีสีเขียวอ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ18คู่นะครับ ก็คือตัวที่มี1 6 7 9 8นะครับ เดี๋ยวในงวดนี้นะครับเราจะคอยมาจับไม่นะครับเราจะไม่เอาเลข2ตัวนี้มารวมกัน step นี้ก็จับไปนะครับ รอบ ไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ step นี้ก็จับไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันจับคู่กันมาตัวนี้ มันจับคู่กันมา73นะครับ73นะครับพอจับออกมาก็ได้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็คือ134นะครับ134ทั้งหมดนี้นะครับเนาะจับออกมาแล้วก็บรรจบกันตัวนี้เลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับเนาะเอาโชคดีคือเก่านะครับโชคดีคือเก่านะครับเพื่อนๆเนาะได้เฮอีกคือเก่าในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะแอดก็ได้อยู่นะครับได้ในชุด27คู่นั่นแหละนะครับ21คู่นะ27นะครับแอดเอาเบิร์ด27คู่นะครับ step แรกเอา step แรก27คู่เลยนะครับสำหรับในรอบนี้นะครับเอาสิไปที่ หลัก10นะครับ ไปที่หลัก10เลยนะครับ หลัก10ของเรานะครับเนาะ หลัก10ของเรานะครับ ในงวดที่ผ่านมามาที่เลข7ตัวเดียวนะครับ มาบนนะครับ ในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้6 7 8 9 0 1 3 4นะครับนี่คือหลัก10นะครับ ต่อไป หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับนะ หลักหน่วยคือตัวนี้นะครับตัวหลักหน่วยตัวนี้ยิงล่างเลยนะครับยิงล่างอย่างเดียว ยิงล่างเลยนะครับ เอาในงวดที่ผ่านมามาบนล่างนะครับมา3กับ6บนล่างนะครับ ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาได้เลย4 6 7 8 9 0 1 4 5 6 7 8 9 0 1นะครับ 4 5 6 7 8 9 0 1นะครับสำหรับหลักหน่วยจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่กันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับพระเอกของเรามาเลย พระเอกของเรามาเลยนะครับ พระเอกของเรานะครับ งวดนี้เป็นงวดที่204นะครับเนาะ เดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับงวดที่ผ่านมามา2ตัว6กับ7มา2ตัวงวดนี้ ประมวลผลมาแล้วได้9024พระเอก9024นะครับ9024นะครับ นะครับเนาะ9024นะครับ เอานะครับ9024ก็จับเลยนะครับ9024ตัวนี้ก็จะมี4เนาะ นะครับแถว4ก็จะมี4นะแถว6 6 4ก็มี4นะครับ65ไม่มี66ไม่มี67 68 69ไม่มีมี69นะครับมี9 60มี0 61ไม่มีนะครับ74นะครับ79แล้วก็70นะครับแล้วก็84 89แล้วก็80แล้วก็9นะครับ นะครับ9แล้วก็0นะครับ0นะครับ1ไม่มีนะครับ แล้วก็4นะครับก็จะได้ไปที่1 2 1 2 3นะครับ ก็ได้30ได้ไปที่36เนาะ ได้ไปที่30 33คู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น10นะครับ10 10 10 20 30นะครับ30แล้วก็31 32 33 33คู่นะครับ นะครับ เนาะ33คู่ ได้33คู่นะครับสเต็ปนี้นะครับ33คู่เลยคือพ่อเอกจับนี่33คู่นะครับ ใครจะจัด33คู่ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับเราก็จะเอาแต้มมาตัดนะครับแต้มของเรามาเลยนะครับแต้ม แต้มนะครับเราใช้แต้มสูตรที่2ก็คือตัวนี้ สูตรที่2นี่จะคุมบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาก็มาบนล่างนะครับ73ไปแต้ม0 6 5 5 6แต้ม1งวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่9นะครับ9เนาะ9 0 1 2 3 4บวก2เป็น6บวก2เป็น8นะครับ9 0 1 2 3 4 6 8แต้มนะครับ จับเลยนะครับนะเราจะแต้มสีนะครับตัวไหนที่เข้าแต้มนะ เพราะว่าเขาวงสีแดงไปแล้วนะครับ64เข้าแต้ม0นะครับ64แต้ม0 69แต้ม5ไม่มี60แต้ม6 74แต้ม1 79แต้ม6 70แต้ม7ไม่มี ครับ84แต้ม2 89แต้ม7ไม่มี80แต้ม8 94แต้ม3 95แต้ม4 96แต้ม5ไม่มี97แต้ม6 98แต้ม7ไม่มี99แต้ม8 90แต้ม9 91แต้ม0 04แต้ม4 05แต้ม5ไม่มี06แต้ม6 07ไม่มีแต้ม7 08แต้ม8 09แต้ม9 00แต้ม0 01แต้ม1 14แต้ม5ไม่มี19แต้ม0 10แต้ม1 34แต้ม7ไม่มี39แต้ม2 30แต้ม3 44แต้ม8 45แต้ม9 46แต้ม0 47แต้ม1 48แต้ม2 49แต้ม3 40แต้ม4 41แต้ม5ไม่มีนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนับบังเลยได้คูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29ได้29คู่นะครับ29คู่นะครับเดี๋ยวเราสิแยก29คู่นี้ออกมานะครับ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือ29คู่ นะครับ29คู่ เดี๋ยวเขาจะเอา สูตรที่เด็กเด่นมาจับเนาะเอาเด็กเด่นมาจับสูตร1 2 3 4 5 6นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็มาสวยเลยนะครับนะครับเราจับสเต็ปไปสเต็ปแรกนี่ก็โอเคเลยนะครับในจุดนี้เนาะ นะครับจับไปสเต็ปแรกตัวนี้นะครับ นี่นะครับสเต็ปแรกตัวนี้นะครับ1 2 3ทั้งหมดเนี่ยมันเนี่ย20 21คู่นะตัวเนาะนะครับแล้วแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยตัวที่วงสีแดงทั้งหมดอยู่ในนี้27คู่นะครับ เขาสินับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9เอามันเข้าแต้มไปเนาะมันเข้าเลขเด่นหมด เราจะจับเอานะครับก็คือตัวที่เราแต้มสีส้มก็มาจากตัวนี้เนาะนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ มันอยู่ในสูตรที่6เปิดนะครับ เราก็จับเอาตัวที่ เอาตัวนี้มาจับนะครับ ตัวที่มี1 3 4ครับ นะครับตัวที่มี1 3 4เนาะเพราะว่าตัวนี้มันมีหมดแล้วมันมีทุกคู่นะครับอยู่ในนี้มีทุกคู่เลยตัวนี้เราเอาตัวนี้มาจับ1 3 4ก็จะตัวที่ในที่มี1 3 4นะครับ91มี1 94มี4 01มี1นะครับ1ก็มี1ทั้งหมด21ก็มี1 36นะครับก็มี3 37ก็มี3 41ก็มี4มี1 46ก็มี4 47ก็มี4 61ก็มี1 63ก็มี3 64ก็มี4 71ก็มี1 73ก็มี3 74ก็มี4ได้ออกมาเป็น21คู่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21คู่ตรงนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็คือสูตรนี้จับไม่ได้เพราะว่ามันมีหมดแล้วอยู่ในนี้มีหมดทุกตัวเลยนะครับ มี1 6 7 8 9อยู่ในนี้ทั้งหมดต้องเอาสูตรนี้มาจับนะครับเพื่อจะได้ตัวเด็ดนะครับ21คู่นะครับนะครับ ในชุดนี้นะครับผมเอานะครับสำหรับใน งวดต่อไปเราจะคอยมาว่ากันต่อสำหรับในชุดนี้นะ นี่ครับเนาะนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ